สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kendomomo นะครับ วันนี้มาดู Demon Slayer สู่เส้นทางสู่หมู่บ้านช่างตีดาบนะครับ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังเจอกัน เอาละครับ รีวิวหลังจากดูมาจบเรียบร้อยแล้วนะครับ รีวิวแบบไม่สปอยเลยนะครับ ก็ถ้าให้สรุปเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ในตัวหนังนะครับ ความยาว 110 นาทีเนี่ย มันจะแบ่งเป็นภาคย่านเริงรมย์2ตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ 10 กับตอนที่ 11 แล้วก็แถม 1 ตอนของหมู่บ้านช่างตีดาบมานะครับ รวมกันเป็น 3 ตอนใน The Movie ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้ ผมกดจองไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะมีไอ้2ตอนมาฉายซ้ำด้วยนะครับ ถ้าผมรู้ล่วงหน้าผมอาจจะไม่มาดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็น2ตอนฉายซ้ำเราก็ขี้เกียจดูไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้1ตอนของหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ย เราจริงๆถ้าคุณไม่รีบอ่ะคุณก็รอตอนเมษาก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษามันก็ออกให้ชมตามสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีช่องทางรับชมที่ไหนบ้าง เช่น Netflix อะไรอย่างนี้ แต่ว่า พอผมมาดูเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าแบบอาจจะเบื่อนะ เพราะว่ามันเป็น2ตอนที่ฉายซ้ำแต่พอมาดูแล้วอ่ะ มันไม่เบื่อนะครับผมก็ เป็น2ตอนที่ฉายซ้ำก็จริง แต่มาดูใหม่ในโรงหนังด้วยภาพสวยๆ กราฟิกดีๆ แล้วก็ระบบเสียงดีๆนะครับ ก็ รู้สึกว่า ก็โอเคนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยมันเหมือนแบบอาหารจานที่อร่อย อาหารที่อร่อยเรากินซ้ำอีกกี่รอบก็อร่อยนะครับผมก็เลยเป็นการดูซ้ำที่ผิดคาดตอนแรกคิดว่าอาจจะเฉยๆแต่ว่าแบบ มาดูมันก็แบบยังสนุกอยู่ ด้วยความที่ว่าตอนที่10เนี่ยมันเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่กำลังสู้กันระหว่างดาคิแล้วก็กิวทาโร่นะครับอสูรข้างขึ้น ข้างขึ้นใช่ไหมไม่ใช่ข้างแรมใช่ไหมข้างขึ้นนะครับสู้กับ พวกพระเอกนี่แหละก็เลยแบบมันๆนะครับตอนที่10อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยดูกัน มันเป็นซีนที่มันอยู่แล้วการที่เรามาดูซ้ำอีกรอบก็ยังมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนที่11นะครับก็เป็นซีนซึ้งๆนะครับตอนเล่าอดีตของดาคิกับกิวทาโร่นะครับก็ ทำให้เป็น2ตอนสุดท้ายที่ดูซ้ำ สำหรับผมก็ยังสนุกอยู่นะครับ มาแล้วก็เข้ามาสู่ ตอนที่1ของหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับต้องบอกว่างานภาพสวยกว่าเดิมมากนะครับผมคือคุณผู้ชมดูดาบพิฆาตอสูรที่ผ่านมาเนี่ยภาพมันสวยอยู่แล้วใช่ไหมสวยแบบสวยมากๆอ่ะ พอมาดูหมู่บ้านช่างตีดาบโอ้โห เหมือนค่ายเขาแบบโชว์กราฟิกสุดๆอ่ะมันเปิดซีนมาเป็นซีนไอปราสาทของมูซันนะครับผมแล้วก็แบบ สวยแบบโอ้โหต้องไปดูด้วยตัวเองดูในโรงด้วยถ้ายิ่งดูในโรงยิ่งสวยนะครับบอกเลยว่าแบบ มันทำละเอียดทุกแสงสีทุกไฟทุกอย่างมันสวยกว่าเดิมจริงๆสวยแบบสวย อันนี้คือสิ่งที่ชอบในหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับแต่ถามว่านอกจากความสวยแล้ว ผมชอบอะไรอีกไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่มีนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าไอตอนที่หนึ่งที่มันเปิดมาเนี่ยนะครับ มันคุยกันทั้งเรื่องเลยครับมันไม่มีฉากบู๊ไม่มีฉากสู้ไม่มีอะไรเลย ก็เข้าใจได้นะครับเพราะมันเป็นตอนที่หนึ่งไงมันเป็นตอนที่หนึ่งกำลังเกริ่นเข้าเป็นแนะนำหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าคุณผู้ชมหวังว่าจะได้เจอฉากบู๊ฉากสู้อะไรเนี่ย ไม่มีนะครับผมก็คือ เข้าไปฟังมันคุยเข้าไปฟังมันเกริ่นเรื่องอะไรกันอย่างเดียวเนี่ยแหละครับก็เลยสรุปว่าคุ้มไหมนะครับสำหรับดูซ้ำสองตอนกับอีกหนึ่งตอนที่ภาพสวยจริงแต่ คุยกันทั้งเรื่องนะครับ สำหรับผม ผมก็ว่า คุ้มอยู่ครับผม <laughs> คุ้มกับค่าตั๋วที่จะไปดูอยู่นะครับผมก็เลยแนะนำว่าใครที่เป็นแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับผม มันดูซ้ำก็จริงแต่ว่า ก็ยังสนุกอยู่นะครับผม แล้วก็ ถ้าจะคิดว่าได้ดูหมู่บ้านตีดาบก่อนชาวบ้านเนี่ยเดือนเมษา ก็ได้นะครับถือว่าเราได้ดูก่อนคนอื่นเดือนเมษาไงก็ อย่าลืมไปตามดูกันนะครับดาบพิฆาตอสูร The Movie หมู่บ้านช่างตีดาบวันนี้ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวว่า อาจจะหามังงะอ่านต่อดีไหมเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมไม่เคยอ่านมังงะเลยนะดาบพิฆาตอสูรผมไม่แตะมังงะเลยนะครับทั้งที่ช่องเราเป็นช่องมังงะด้วยนะแต่เรื่องนี้ผมแบบ อยากจะดูเป็นอนิเมะเอามากกว่านะครับเพราะหลายๆเสียงก็แนะนำมาเหมือนกันนะครับว่าอนิเมะดีกว่าภาพสวยนะครับผมยังไงก็คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมบ๊ายบาย